สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoSabye นะคะ และในคลิปนี้ก็จะเป็นเทคนิควิธีการนวดเท้านะคะ ก็เป็นแบบคอร์สสั้นๆนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีเนาะ เดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็เดี๋ยวโบจะพูดถึงประโยชน์นะคะของการนวดเท้านะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันพร้อมกับรับชมวิธีการนวดเพลินๆไปด้วยนะคะ เพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ก็อาจจะเคยรู้สึกว่าปวดเท้านะคะ แล้วก็เคยนวดเท้าเนาะ หลังจากที่เราได้นวดเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลาย คลายความเมื่อยล้าลงได้นะคะ แต่ว่าการนวดเท้าเนี่ยไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดีเพียงแค่นี้นะคะ แต่ว่ายังมีการวิจัยให้เห็นว่าการนวดเท้าเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านอื่นๆอีกด้วยนะคะ การนวดเท้าแม้เพียงเล็กน้อยนะคะ ก็ช่วยคลายความเครียด แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นได้นะคะ การนวดเนี่ยจะไปกระตุ้นระบบประสาท ทำให้สารเคมีในสมองเนี่ยทำให้เรารู้สึกดีขึ้น เช่น เอนโดรฟินเนี่ยเพิ่มขึ้น มีการศึกษาเนี่ยค้นพบว่าผู้ที่ได้รับการนวดเท้าหลังจากผ่าตัดไส้ติ่งนะคะ มีอาการปวดน้อยลง แล้วก็ใช้ยาแก้ปวดน้อยลง ไม่เพียงเท่านี้นะคะ การนวดเท้ายังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ซึ่งจะช่วยในการรักษาแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เวลาเรามีปัญหาสุขภาพนะคะ ก็จะมีผลต่อการไหลเวียนของเลือดไม่ดีนะคะเนื่องด้วยว่าวิถีชีวิตประจำวันของคนเราในสมัยปัจจุบันนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ลุกเดินไปไหน จึงทำให้ระบบหมุนเวียนของเลือดนะคะ ทำงานได้ไม่ค่อยจะปกติมากเท่าไหร่นะคะ รวมถึงทำให้กล้ามเนื้อเท้าตึง โดยเฉพาะบริเวณสันเท้านะคะ การนวดเท้าประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็จะช่วยส่งออกซิเจนเข้าไปในเซลล์ของร่างกายมากขึ้นนะคะ ทำให้การทำงานของร่างกายโดยรวมเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นนะคะ การนวดเท้านะคะ ก็จะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายจากความเครียดได้ แล้วก็ยังทำให้กล้ามเนื้อที่ยึดตึงจากการเดิน การยืนมาทั้งวันนะคะ คลายตัวลงได้ด้วยนะคะ ส่วนเวลาที่เหมาะกับการนวดก็อาจจะเป็นช่วงเย็นก่อนที่จะกลับบ้านหรือว่าก่อนที่จะเข้านอนนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าสดชื่น แล้วก็นอนหลับได้ดียิ่งขึ้นนะคะ หลับสนิทมากขึ้นนั่นเองนะคะในส่วนการนวดเท้าทางด้านจิตใจนะคะ สำหรับผู้ที่มีปัญหาโรควิตกกังวล หรือว่าโรคซึมเศร้า หรือว่าตกอยู่ในความเครียดนะคะ หากได้รับการนวดหรือสัมผัสการกดจุดตามร่างกายก็จะหลั่งสารเอนโดรฟินนะคะ ทำให้เรารู้สึกมีความสุข รู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยหากว่าเราเนี่ยมีอาการบาดเจ็บหรือปวดเมื่อยเท้านะคะ สำหรับคนที่มีอาชีพที่ต้องเดินเยอะๆ หรือว่าต้องมีการเขย่งเท้าหรือออกกำลังกายแบบหนักๆบ่อยๆนะคะ ก็ควรจะได้รับการนวดเท้าบ้างนะคะ เพื่อลดอาการเจ็บปวดที่อาจจะเกิดบริเวณที่ข้อเท้าหรือส้นเท้านะคะ แล้วก็ยังช่วยให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ และไม่เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับผู้หญิงหลายๆท่านนะคะ ที่ต้องเผชิญกับอาการซึมเศร้าวิตกกังวล นอนไม่หลับปวดหัว แล้วก็มีอารมณ์แปรปรวนง่ายในช่วงก่อนจะมีประจำเดือนนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงวัยหมดประจำเดือนแล้วนะคะ ก็สามารถใช้การนวดเท้านะคะ เข้ามาลดอาการเหล่านี้ได้นะคะ โดยอาจจะนวดทุกวันเบาๆนะคะ หรือว่านวดวันเว้นวันก็ได้เนาะ ก่อนที่เราจะมีประจำเดือนนะคะก็จะช่วยได้นะคะ ก่อนการนวดเท้าที่ดีนะคะ ก็ควรจะทำความสะอาดเท้าให้สะอาดนะคะ แล้วก็อาจจะมีการแช่ด้วยน้ำอุ่นสักประมาณ ห้า นาทีก่อนที่เราจะเริ่มนวดนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัว แล้วก็ทำให้ผิวเท้าที่แห้งเนี่ยชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็การนวดเนี่ยจำเป็นจะต้องมีพวกครีมหรือว่าน้ำมันหรือมอยเจอไรเซอร์ต่างๆนะคะ เพื่อทำให้เท้าเนี่ยลื่นนุ่มง่ายต่อการนวดมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าหากว่าหาไม่ได้ไม่มีจริงๆนะคะ ก็อาจจะเป็นแป้งฝุ่นก็ได้นะคะ เอามาช่วยในการแบบว่าทำให้มันแบบลื่นนะคะ โดยที่การนวดนะคะ ก็จะนวดตั้งแต่นิ้วเท้าไปจนถึงส้นเท้า แล้วก็หลังเท้าบริเวณด้านข้างเท้านะคะ แล้วก็จะมีการกดคลึงตามแต่ละจุดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนวดที่บริเวณขานะคะ เริ่มจากบริเวณน่องนะคะ มาจนถึงบริเวณหัวเข่าเลยนะคะ และถึงแม้ว่าการนวดจะดีต่อสุขภาพแค่ไหนนะคะ ก็ยังมีข้อควรระวังหลายอย่างที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะไปนวดนะคะ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็อาจจะต้องระวังสักหน่อยนะคะ เพราะว่าการนวดเนี่ยจะไปกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือด ก็อาจจะส่งผลต่อผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆได้ เช่นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดันนะคะ โรคกระดูกพรุนต่างๆนะคะ แล้วก็ผู้ที่ทำศัลยกรรมหรือว่าใส่ขาเหล็กใส่ข้อเทียมนะคะ เพราะการนวดเนี่ยก็จะมีการกดการคลึงที่จะออกแรงมากหน่อยนะคะ ก็อาจจะทำให้ส่วนที่เราเสริมจากการทำศัลยกรรมหรือว่าเสริมในร่างกายส่วนใดเนี่ยเคลื่อนไปจากตำแหน่งเดิมได้ก็จะต้องระมัดระวังสักหน่อยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็สำหรับผู้ที่มีแผลผ่าตัดนะคะยังไม่หายสนิทหรือว่าสตรีมีครรภ์นะคะก็เป็นอีกกลุ่มที่ต้องระมัดระวังในเรื่องการนวดให้ดีนะคะซึ่งไม่ใช่แค่การนวดเท้าเท่านั้นนะคะแต่ยังรวมไปถึงการนวดทุกส่วนของร่างกายนะคะเพราะว่า ผู้ที่มีแผลเมื่อนวดแล้วเนี่ยแผลก็อาจจะเปิดได้เนาะแล้วก็ถ้าหากตั้งครรภ์อยู่การนวดก็อาจจะส่งผลต่อทารกในครรภ์ได้นะคะสำหรับข้อควรระวังนะคะก่อนนวดก็อาจจะต้องมี การตรวจวัดอุณหภูมิความดันนะคะแล้วก็หากมีอุณหภูมิในร่างกายเกินกว่า สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะก็ ควรระมัดระวังไม่ควรนวดเนาะความดันเกินหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหัวใจเต้นแรงมากกว่า แปดสิบ ครั้งเนี่ยก็ห้ามนวดนะคะ เพราะการนวดเนี่ยจะไปกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดแล้วก็ทำให้ความดันเนี่ยยิ่งสูงขึ้นความร้อนในร่างกายเพิ่มมากขึ้นก็อาจจะทำให้ ผู้ที่ได้รับการนวดเนี่ยเกิดความรู้สึกอ่อนเพลียหรือว่าถึงขั้นหมดสติได้เลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าการนวดก็จะเป็นทางหนึ่งที่ช่วยทำให้ระบบภายในร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องทำควบคู่ไปกับการดูแลรักษาร่างกายตัวเองนะคะให้แข็งแรงด้วยการออกกำลังกายรวมไปถึงการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ พักผ่อนอย่างเพียงพอเสมอนะคะ และเวลาที่เรานวดนะคะหลังจากที่เรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ควรจะดื่มน้ำอุ่นหรือว่าน้ำสมุนไพรหลังจากการนวดนะคะเพื่อการขับของเสียภายในร่างกายนะคะแล้วก็ยังไม่ควรอาบน้ำสระผมหรือดื่มน้ำเย็น หรือว่าแบบล้างตัวด้วยน้ำเย็นทันทีนะคะก็ควรพักอย่างน้อยสักหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในปัจจุบันนะคะเราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการนวดเท้าเนี่ยเป็นการนวดที่ได้รับความนิยมในไทยแล้วก็มีร้านนวดเท้าเนี่ยแพร่หลายเป็นอย่างมากนะคะซึ่งมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาในเมืองไทยแล้วก็แบบว่านอนเรียงรายกันนวดฝ่าเท้านะคะเพราะแบบความเมื่อยล้าเนาะที่เดินเข้ามาแบบเที่ยวตามเมืองต่างๆนะคะเขาเดินเยอะแล้วเขาต้องการความผ่อนคลายร้านนวดเท้านี่ก็จะแบบ ขายดีมากๆนะคะซึ่งการนวดเท้านะคะก็เปรียบเสมือนการทำ Spa ให้เท้านะคะซึ่งช่วยผ่อนคลายร่างกายลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อแล้วก็จิตใจลดอาการกังวลวิตกกังวลนะคะซึ่งในทางการแพทย์นะคะก็ทางจีนนะเชื่อว่าฝ่าเท้าเนี่ยมีจุดเชื่อมโยงกับประสาทไปถึงสมองนะคะโดยการนวดเท้าเนี่ยสามารถบรรเทาอาการไมเกรนได้ด้วยแล้วก็ทำให้สมองเนี่ยได้พักผ่อนนะคะเข้าสู่ความสงบจึง อย่างที่บอกนะคะ ทำให้นอนหลับง่ายขึ้น นอนหลับสนิทขึ้น สบายตลอดทั้งคืนนะคะ แล้วก็ยังช่วยปรับระบบร่างกายให้สมดุลนะคะ เพราะว่ามีการกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยในผู้สูงอายุนะคะ ที่ไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนหรือว่าทำกิจกรรมที่ใช้ร่างกายเท่าคนหนุ่มคนสาวนะคะ เวลาที่ได้รับการนวดผ่อนคลายฝ่าเท้าหรือขาหรือส่วนใดก็ตามนะคะ เราจะเห็นผลได้ชัดนะคะ ว่าสุขภาพโดยรวมเนี่ยจะดีขึ้นนะคะ ศาสตร์การนวดเท้านะคะ ก็ถือเป็นศาสตร์ที่มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะคะ เนื่องจากไม่ได้ใช้ยาหรือว่าสารเคมีใดๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นการรักษาทางเลือกควบคู่ไปกับการแพทย์แผนปัจจุบันได้ดีเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Spa ความงามและนวดเพื่อสุขภาพอยุธยา Aurora Aesthetic Spa นะคะ ก็ให้โอกาสเราได้เข้าไปถ่ายทำวิธีการนวดรวมถึงให้เราแบบถ่ายทำเห็นสถานที่ต่างๆนะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็พนักงานนะคะ ก็เป็นกันเองกับเรามากๆนะคะ และถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากลองเข้าไปใช้บริการนะคะ ซึ่งที่เนี่ยเขาจะมีแบบ ครบวงจรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนวดฝ่าเท้า นวดฝ่ามือ นวดทั้งตัว ทำ Spa นวดอโรมา นวดน้ำมัน นวดไทยจัดหนักจัดเต็ม เอ่อ นวดหน้า ประคบอบสมุนไพรนะคะ มีครบวงจรที่ท่านต้องการเลยนะคะ ก็สามารถไปใช้บริการหรือว่าโทรไปสอบถามโปรโมชั่นจองคิวกันได้ก่อนนะคะ ที่ ไลน์ แอด Aurora Spa นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า หนึ่ง หก หก สาม แปด เก้า นะคะ ที่ Spa นะคะ เขาจะเปิดให้บริการ สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มนะคะ แต่ว่าคิวสุดท้ายเนี่ยเขาจะรับอยู่ที่ตอนประมาณทุ่มครึ่งนะคะ ก็จองคิวกันเข้าไปก่อนนะคะ Location นะคะ ก็จากเจดีย์วัดสามปลื้มนะคะ มุ่งหน้าไปทางถนนโรจนะ ขับชิดซ้ายไว้ตลอดนะคะ ก็จะเจอเซเว่น ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยข้างๆเซเว่นได้เลยนะคะ ก็จะเจออาคารสีขาวอยู่ซ้ายมือสวยงามมากๆที่นี่แหละค่ะ เลี้ยวเข้าไปลองใช้บริการได้เลยนะคะ ซึ่งเห็นทางร้าน Spa หรูหราแบบนี้นะคะ ดูภายนอกแล้วแบบว่า คิดว่าต้องราคาสูงมากแน่ๆนะคะ แต่ว่าราคาเริ่มต้นที่นี่นะคะ สามร้อย บาทเราก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่เป็นสมาชิกมี member นะคะ ก็จะมีบริการนวดเท้าให้ฟรีด้วยนะคะ ลองโทรไปสอบถามโปรโมชั่นกันได้เลยนะคะ และสำหรับท่านที่รับชมแล้วก็ชื่นชอบนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้โบและทีมงานทุกท่านนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สำหรับผู้รับชมใหม่ๆที่เพิ่งผ่านมาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ซึ่งเวลาที่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เวลาโบลงคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆเข้ามารับชมกันได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่มีร้านแนะนำอยากให้โบเนี่ยเข้าไปลองใช้บริการหรือว่าไปแบบ รีวิวให้เพื่อนๆท่านอื่นเนี่ยได้รับชมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาแนะนำกันได้เลยนะคะ ยินดีที่จะเข้าไปลองนะคะ เพื่อเป็นตัวแทนเพื่อนๆทุกท่านนะคะ และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะคะ โบก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนรับชมคลิปโบมาโดยตลอดนะคะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ตลอดไปยาวๆเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็รับชมกันให้จบนะคะ แล้วเดี๋ยวโบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ